อุ้ยเอากรรไกรขึ้นไป เอามือหักเอา
เอาละครับมิมมิม
เออมีมิมละ ลูกมันสิตกมาพี่
โอ้ตาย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  เรียบร้อยแล้วป่ะ เกือบกูมันพลิก โชว์บังคนนะ ดูหน้าเขาแล้วยังมั่นใจ ปัดออกแน่ลูกพี่
เต็มอูดูดเลยวะ
เบื้องหลังความสำเร็จอยู่กับคนนี้ครับ นี่